ในที่สุดหลายคนก็ได้ดูกันแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับฟุตบอลโลกแหมเมื่อคืนนี้ตอนตี 1 พิธีเปิด
ตีสาม
และตี 3แมตช์แรกคู่แรก
ใช่ครับผม
สรุปคนไทยได้ดูครบทุกแมตช์แล้วล่ะณวันนี้คนไทยได้ดูครบทุกแมตช์ก็สลับกันถ่ายทอดสด
อืม
สุดท้ายก็ได้
ใช่
อืม
มีช่อง 7 นะ
ช่อง 7ช่อง 5ช่อง8นี่ถ่ายครบทุกแมตช์ช่อง
แล้วก็ช่อง IS ช่อง 8
อ๋อ
8นี่คือถ่ายครบทุกแมตช์เลยแต่ช่อง5กับช่อง7
ครับ
ทำไมรู้เรื่องอ่ะไหนบอกไม่ได้ดูบอล
เนี่ย ก็คือจะสลับกัน ติดตามข่าวฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ คนโทรศัพท์มาใช้เงินเยอะมากเลยนะฮะ
อ๋อมาขอเงินน่ะเหรอ
ไม่รู้ก็ฉันก็ต้องรู้ตุ่มๆต่อม
ฝากหน่อยน้องๆช่วงเทศกาลบอลช่วงนี้อย่าพนันจริงๆการพนันมีแต่เสียกับเสีย
บอสเตือนหน่อยการพนันเตือนเลย
จริงไม่มี
ค่ะ
มีแต่เสียกับเสีย
ใครเล่นการพนันแล้วรวยอีแจ็คสอนตัวเองด้วย
ปีนี้
ไม่อันนี้ผมพูดจริง
นะ
คือสมมติคุณได้วันนี้วันอื่นคุณก็เสียครับผมพูดเลย
ครับ เอาเป็นว่าปีนี้เนี่ยมีการถ่ายทอดจากบราซิลดังนั้นเวลาเนี่ยมันจะค่อนข้างดึกพอสมควรแมตช์บางแมตช์เริ่มตี
อืม
3ตี 4ทุกคนก็บ่นโอ้โหมันดึกจัง
ใช่
และในเวลาเดียวกันตอนนี้ก็มีเคอร์ฟิว ไม่รู้จะออกไปเชียร์กันที่ร้านหนงร้านไหนแต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้คสช.อาจจะมีการประกาศ ว่ากันว่ายกเลิกเคอร์ฟิวในหลายพื้นที่ในประเทศอีกนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไป
คือตอนนี้มันยกเลิกในพื้นที่ที่ท่องเที่ยวเนี่ยเรายกเลิกกันแล้วเพราะฉะนั้น
เขาดูบอลกันเต็มที่อ่ะ
ณวันนี้คุณได้ดูบอลครบทุกแมตช์
อ่ะ
นะฮะบางคนบอกว่าส่วนคนที่มีกล่องหรือไม่มีกล่องวันนี้ดูได้หมดแล้วบางคนบอกจะต้องมีกล่องซันบ็อกไหมไม่ต้องละ
ครับ แต่จะดึกหน่อยนะตี
จะดึกหน่อย
3 ตี 4ทีมงานตากล้องของเรานี่คือถ่ายไปแล้วก็หาไปด้วยในเวลาอ่ะคุณผู้ชม ช่วงเทศกาลบอลโลกแน่นอนทุกปีก็จะต้องมีสัตว์แปลกประหลาดทั่วโลก
ครับผม
ใช่ไหมครับที่มีการทำนายว่า
ค่ะ
ครับ
ทีมไหนน่าจะชนะน่าจะแพ้เอางี้ดีกว่าเรามารวบรวมสัตว์ ที่เรียกได้ว่าแปลกประหลาดจากทั่วโลกหรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่แปลกก็ได้ไหมคุณได้รับทราบแต่ก่อนอื่นอย่าลืมส่ง SMS มาแล้วกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าไทยจะต้องมีสัตว์หนึ่งที่จะมีการเสี่ยงทาย
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะคู่ไหนจะชนะเนี่ยคุณผู้ชมว่าสัตว์ที่อยู่ในไทยเนี่ยไม่ใช่ต่างประเทศนะฮะน่าจะ
อือฮึค่ะ
อ่า
เป็นสัตว์ประเภทไหน4ตอง1997 นะโต
ครับผมมาที่ของประเทศไทยกันเลยดีไหมครับบอสของประเทศไทยของเราเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าลมหนาวนะครับสิงโตขาวจากสวนสัตว์ขอนแก่นนะฮะนี่เลยวิธีการทายของเขาก็คือนะครับเจ้าสิงโตขาวเนี่ยนะครับก็คือเขาจะกินก้อนเนื้อฮะที่ติดอยู่ตรงธงชาติของแต่ละประเทศว่า
ครับ ทำไง
วันนี้จะแข่งกับอะไรยังไง
อ
แล้วมันกินถูกไหมื
ม
เนี่ย วันรู้สึกเหมือนจะกินของประเทศบราซิลป่ะ ถ้ากินของประเทศบราซิลก็คือถูกเพราะบราซิลชนะ 3-1 นี่เดี๋ยวไปดูกันกินบราซิลหรือโครเอเชียครับนี่ดูนะฮะ เจ้าลมหนาวจะกินอะไรครับผม
สวยเนาะ
เห็นไหม
สวยมากสิงโตขาวเจ๊กินของอะไร
อ้า
อ่ะเอาขึ้นสิโดดสิเ
อ้า ลุ้น
ถ้ากิน
ลุ้น
อา
สองอันไม่ work นะ
ลุ้นลุ้น
ทำไมลีลา
ลีลาเยอะมาก
นี่กำลังตัดสินใจอยู่ไง ว่าจะกินอะไรอ๊บ
ฮึบ โอ้โห จบแล้วครับ
โครเอเชีย
กินเหรอ
จบแล้ว
เมื่อคืนที่บราซิลชนะไป 3-1 แปลว่าไงตัวนี้คือให้ทายต่อไหม
3-1 ครับผม จบครับ เขาอาจจะกินเพราะว่าบอกว่าโครเอเชียแพ้นะ เขาอาจจะทายในทีมที่แพ้
ตอบมา
ยังมีอีกที่บราซิลเองก็นำเต่าทะเลนะฮะชื่อกาเบเกา
ครับ
ครับ
ค่ะ
เต่าตัวนี้อายุ25ปี
ครับ
นะฮะมาทำนายผลเกมนัดเปิดสนามระหว่างบราซิลกับโครเอเชียเนี่ยซึ่งเจ้าเต่ากาเบเกาเนี่ย
ครับ
เลือกทายว่า บราซิลกับโครเอเชียเนี่ยเขากินปลาใช่ไหมเขาจะให้เลือกกินไม่กินเนื้อแต่อันนี้กินปลาที่ห้อยลงมาเนี่ย
อันนี้กินปลา
เขาเลือกอะไร
เขาเลือกอะไรไปดูฮะ
บราซิลเขาบอกว่าเขาเลือกบราซิลชนะโครเอเชียมดดำ
ก็ถูกต้องไปเลยเพราะฉะนั้นก็เลยถูกต้องว่าทายว่าบราซิลเนี่ยชนะก็เมื่อคืนนี้บราซิลชนะ 3-1 3-1 นะฮะ
3-1 ครับเจ๊ เนม่า 2ออสการ์1
ที่ประเทศจีนยังไงพี่ย่า
ที่ประเทศจีนเขาใช้สัตว์อะไรรู้ไหมแพนด้าค่ะเขาใช้แพนด้าในการทำนายโดยการที่เขาจะจัดทีมลูกแพนด้ายักษ์ทำนายโดยการเลือกอาหารปีนต้นไม้และวิ่งแข่ง และสำหรับการแข่งขันรอบน็อกเอาท์เนี่ยจะให้แพนด้า
น่ารัก
ที่เฉินตูนี่ไงที่ฉันบอกไง
น่ารักเนาะ
พี่เยอะแล้วมีเป็นร้อยๆตัว
แล้วทายถูกไหมอ่ะ
นี่เขาจะให้แพนด้าปีนต้นไม้ที่ติดธงประจำชาติต่างๆ
อ๋อ
นี่วิธีการทำนายของเขา
ครับผม
น่ารักนะแพนด้าเนี่ย
วูดดี้ไม่เคยไปเหรอ
ไม่เคยความใฝ่ฝันคืออยากไปเล่นกับแพนด้าที่จีน
เฉินตู อ๋อเธอไปมันตีมันกัด
จริงเหรอครับ
แต่ไม่รู้ว่าไปเมืองไหนไง
เฉินตูฉันไปมาแล้ว
บินไปลงที่ไหนบินไปลงที่
เดี๋ยวแอร์เอเชียบินแล้ว
ไปลงเฉิงตูเลย
ไปลงเฉินตูแล้วขึ้นไปภูเขานิดนึงมันจะทั้งภูเขาเลยอ่ะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์แพนด้า
อ่า ครับ
แล้วคุณไปตรงอนุบาลแพนด้านะมันเหมือนเด็กเนอร์เซอรี่อ่ะเนอร์เซอรี่แล้วก็มีเครื่องเล่นพวกบันไดเลื่อน
วิ่งเต็มเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เอาลียาไปเล่นได้เลยจริง
พวกไม้หมุนอะไรเงี้ย
ชอบ
มัน
ผมบอก
เลยล่ะ
เล่นแบบน่ารัก
ให้เลยว่าคุณผู้ชมถ้าในชีวิตนี้สักต้องทำสักอย่างนะ
ครับ
ผมแนะนำไปเล่นกับแพนด้าที่จีน
จริงเดี๋ยวลงแล้วเฉิน
เออ
โอ้โห
ตูนี่คุณจะรู้เลยว่า ความน่ารักของมันอ่ะมันแล้วเวลาคุณจะกลับนะคุณมันรู้นะทำไง
ทำไง
มันดึงมาดึงเสื้อคุณนะไม่ให้กลับให้อยู่เล่นกับ
ไม่ให้กลับโอ้ยน่ารัก
เหมือนลิงเลยเหรอ
มันก่อน เหมือนลิงมันคือมันมาดึงเสื้อแบบไม่ให้กลับให้อยู่เล่นกับมันน่ะ
อ่ะ
อ่ะ
จริงๆ
มีอะไรอีกไหม
ของวูดดี้มีนี่เจ้าเนลลี่จำได้ไหม
จำได้ครับ
เนลลี่นี่ช้างในสวนสัตว์ประเทศเยอรมนีครับคุณผู้ชมครับจำได้ไหมเอ่ยถูกพอสมควรนะฮะ เพราะว่าจากสถิติเนี่ยเขาบอกว่าเนลลี่เนี่ยทำนายแม่นยำถึง30ใน33นัด
โอ้โห
จากการทายผลฟุตบอลโลกหญิง 2006 ฟุตบอลโลก
ครับ
2010 และฟุตบอลยูโร 2013 12 โทษทีท
ครับ
ี่ผ่านมานะวิธีการทำนายก็คือเตะลูกบอลเข้าประตูที่ธงแต่ละชาติตั้งอยู่นะ บนคานประตูนั่นเองนะครับของไทยบ้างดีกว่ามดดำคุณผู้ชมว่าไงบ้าง
ถ้าเป็นของไทยเมื่อกี้พิธีกรตอบมาแต่ละคนมีใครตอบอะไรมาแล้วฮะแจ็คตัวคิดว่า
ของผมน่าเป็นอยากให้แมว
แมวเพราะว่า
น่ารักกันเลี้ยงแมวไว้
อ๋อหมายถึงว่าให้แมวเลือกปลาทูว่าจะกินปลาทูตัวไหน
ใช่ ถูกต้อง
ด้วย SMS ไหมดู SMS มีอะไรบ้างมีหอยทากค่ะ
ดู SMS กันหน่อยกัน
ไม่ใช่
หอยทากมาแรงมาก
เอามาทาหน้าดีกว่าไหม
แล้วก็มีนกแก้วเพราะพูดได้มีลิงมีกระบือมีไก่แมวจระเข้ปลาหมึก
ครับ
เออ
เป็นตัวเองจะเลือกอะไรรู้ไหมฮะ
ปลาหมึกจะยังไงเนี่ย
เป็นไรครับ
แย้
แย้ทำไมอ่ะ
รู้จักแย้ไหมแย้ที่มันอยู่ในรูอ่ะเอาไปรูสองรูแล้วก็เอาธงปักไปแล้วดูซิแย้จะเล่าลงรูไหน
แย่
อันนี้ก็ไทยไทยอันนี้
แย้
อ่ะ
ไทยจริงๆ
เออ
อันนี้ก็เป็นวิธีของแต่ละคนนะคะว่าจะทายกันยัง
ครับ
หมู
ไง
เมื่อกี้นี่เห็นงู
โอ้ยงู
นะ
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
ตื่นมาคุย